เป็นอะไรมาจากจากจาก
มีเส้นเส้นหนึ่งนะครับโอ้โห
อืม
พี่พัชนี มักจะแบบคูโหขู่ฟอดฟอดเลยนะครับ
ไม่ได้ขู่
ใครเจอเส้นนี้นะครับ
อืม
มา เดี้ยง <laughs> เดี้ยงถ้าจังหวะนั้นเดินทางมาถึงนะครับ แล้วท่านผู้ชมครับอย่างที่ท่านผู้ชมก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่า ถ้าท่านติดตามรายการเรามาอยู่เรื่อยๆนะฮะจะรู้ว่าเส้นที่ผมพูดนี้หมายถึงเส้นอะไร ใช่ครับ มันคือเส้นใจ
อืม
<laughs> เส้นใจนี่นะครับผมฟังแล้วก็สยองเหมือนกันนะครับกลัวครับ พี่พัชนีก็ยืนยันหนักแน่นเหลือเกิน แต่ ผมมันคนชอบค้านอยู่นะครับ
อืม
ผมไปควักจากหนังสือของพี่พัชนีมีอยู่คนคนหนึ่งโอ้โหคนนี้ มันจะเป็นความหวังของผมหรือความหวังของมนุษยชาติก็ได้นะครับว่า คนนี้พี่พัชนีเขียนว่าเก่งเฮงรวยเมียเป็นร้อยแม่
อืม นี่เป็นร้อยเรื่องเขา
เออมีเป็นร้อยตัดไปนะฮะ
อืม
ตัดไปแล้วกัน
อืม
นะแต่เก่งเฮงรวยแน่
อืม
แต่คนทุกคนก็ต้องมีเส้นใจใช่ไหมพี่พัชนี
อ่ะมีทุกคนค่ะ
แต่คนนี้จะรอดหรือไม่ แล้วจะรอดยังไง
อืม
เอาละครับผมอยากให้พี่เมย์ช่วยไขเผื่อไขปริศนานี้หน่อยเผื่อ
อืม
ใครบางคนหรือ ทุกท่านนะฮะจะต้องเจอเส้นใจแล้วควรจะต้องทำตัวแบบไหน
อืม
ทำตัวยังไงดีนะฮะ
ค่ะอืม
คนนี้อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งของทางรอดก็ได้
อืม
นะฮะ
นะคะ
วันนี้เส้นใจตัดเลยนะเนี่ย
เส้นเส้นตัดเนี่ยตัดขวางเนี่ยคือเสีย
<laughs> ครับ
นะคะท่านั้นคนนี้เป็นคนลายมือขาด
อืม
นะคลิปนี้อาจจะช้าฮะ
น่าจะยิ่งหนักเลยดิ น่าจะยิ่งหนักเลยใช่ไหมถ้าลายมือขาดเนี่ย
อ่าใครบอกว่าลายมือขาดเนี่ยตายโหง
เออใช่ใช่อ๋อ
นะคะลายมือขาดเนี่ยมันไม่ได้ตายโหงถ้าพูดในภาพรวมในพื้นดวงนะ
ครับครับ
ในพื้นดวงนะยังไม่พูดถึงจังหวะชีวิตนะคะ
ครับ
ลายมือขาดลายมือขาดด้านซ้ายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบครอบครัวสูงรักพ่อรักแม่มีความกตัญญู
อ๋อ
ถ้าผู้หญิงคนไหนนะคะได้แต่งงานกับผู้ชายที่ลายมือขาดแล้วคุณต้องเข้าใจนะว่าเขาเนี่ยรักพ่อรักแม่เขาด้วย
ครับ
นะคะ
อืม
แล้วก็ ถ้าเผื่อเขาเป็นที่เขาเป็นคนมีสตางค์และหาเงินเก่ง
ครับ
พอแต่งงานมีลูกกี่คนก็ต้องสัญญากันก่อนแล้วก็จับเจ้าเจ้าของเนี่ยคนนี้เป็นผู้ชายนะจับเจ้าของฝ่ามือเนี่ยทำหมันเลย
อืม ครับ อืม
เพราะว่าถ้าเขาไปมีอีหนูกี่คนกี่คนเขากลับบ้านถูกเพราะเขารักครอบครัวรักลูกนะคะนางงามก็เอาไม่อยู่
เออ เออ
นะคะแล้วก็มาดูมือขวา
อ๋อ เออ
ถ้าลายมือขาด
ครับ
นะคะลายมือขาดด้านขวาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบงานสูง
อื
นะคะทำอะไรทำเต็มที่
ม อืมอืม
นะคะ ถ้าลายมือขาดทั้งสองข้างก็เป็นคนที่ อ่าคิดอะไรไม่เหมือนชาวบ้าน นะคะคิดอะไรจะฉลาดล้ำลึก
อ๋อ อืม
นะคะฉลาดล้ำลึกคิดไปโอ้โหไปไกลข้างหน้าสิบปียี่สิบปี
ครับ
แล้วแต่ลายมือขาดไม่ใช่ขาดอย่างเดียวเนินต้องกว้าง นะเนินคำว่าเนินก็คือเห็นไหมฮะตรงนี้เนินพฤหัสเกินมาตรฐาน
อ๋อ โอ้คนนี้คนนี้กว้างเลยนะเนี่ย คนนี้เกินหมดเลย
อำนาจบารมีดีนะคะเนินพฤหัสเกี่ยวกับอะไรนะคะเกี่ยวกับชื่อเสียงวงสังคมเนินเสาร์เกี่ยวกับเงินเนินอาทิตย์อำนาจบารมีเนินพุธธุรกิจ
อืม ครับ ครับ อืม
กว้างเกินมาตรฐานหมด
อืม
นะคะ
อืม
ทั้งนี้การวางแผนเห็นไหมฮะโอ้โหสุดยอดฉลาดคนคนนี้ไม่ได้จบปริญญานะจบม
ครับ
หก เอง
เฮ้ย
แต่ด็อกเตอร์สู้ไม่ได้
จบมหก
ม
มหก
อืม แต่ทำธุรกิจในลักษณะ connection เดี๋ยวนี้เขาเก็บที่ดินตลอดรวยเป็นโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
โอ้โห โอ้โห
นะคะเพราะเครื่องหมาย victory ขึ้นตลอดอ่ะดูนะเขาดีมาตลอดแต่ว่า
อืม
นะคะเนินเขากว้าง
อืม
ฉะนั้นเรากำลังพูดว่า ตัดขวางถือว่าเป็นเส้นที่เสีย
เนี่ยตรงที่ว่าที่เราที่วันนี้เราจะมาเจาะก็คือเส้นใจ
อ่า และเส้นใจที่ตัดเนี่ยนะคะ
นะฮะ
โดยลายมือคนทั่วไปแล้วจะเจอถ้าทั่วไปนะ
ครับครับ
ถ้าไม่ใช่ลายไม่ใช่เนินขว้างในลักษณะนี้
ครับ
จะเจอตั้งแต่อายุประมาณสี่สิบถึงสี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า
ทั่วๆไปใช่ไหมฮะ
อ่าสี่สิบถึงสี่สิบห้าโดยเฉพาะอายุช่วงสี่สิบสอง
สี่สิบถึงสี่สิบห้า
สี่สิบสามช่วงนั้นจะอยู่กลางๆเส้น
เพราะฉะนั้นพี่พนีก็คือว่าหมายถึงว่าคนที่คนที่ไม่ใช่เนินเนินกว้างแบบนี้นะฮะ
ใช่
จะต้องเป็นสี่สิบถึงสี่สิบห้านี่หมายถึงว่า
อ่า
แทบทุกคนต้องระวังตัว
ต้องระวังตัว
ต่อให้ไม่มาดูลายมือกับพี่พัชนีก็ตาม
ไม่ต้องระวังไอ้ต้องระวัง
ต้องระวังตัว
ต้องระวังตัว
สี่สิบถึงสี่สิบห้านะฮะทุกท่านเลยเหรอ
ค่ะ ทุกท่าน
ผู้หญิงกับผู้ชายต่างกันไหม
ไม่ต่างกัน เราอย่าเข้าไปแตะ
ไม่ว่าเพศสภาพเป็นแบบไหน
ไม่จำเป็น
สี่สิบถึงสี่สิบห้านี่เป็นช่วงที่ต้องระวัง
คุณจะแตะอะไรเอาคุณจะแตะอะไรบ้าง
อ๋อ
ถ้าคุณไปขยายธุรกิจ
ในช่วงนั้นสี่สิบถึงสี่สิบห้า
ในช่วงประมาณสี่สิบ สี่สิบเอ็ดถ้าดวงเนี่ยฝ่ามันจะขึ้นสี่สิบห้าช่วงสี่ปีเนี่ยคุณหมุนไหวไหม
อ๋อ
ลูกค้าพี่เนี่ยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์โดนแต่คนนี้มาหาพี่ก่อน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋ออ่าอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะนะ
อ่า
อันนี้ท่านผู้ชมฟังดูดีๆนะครับ
อ่า
มี เงื่อนไขก็คือว่าเส้นใจนี่มันจะอยู่แถวนั้นน่ะสี่สิบถึงสี่สิบห้าแต่
อ่าเขามาหาพี่ กำลังจะเจอพอดี
มีบางคน
อืม
มาหาพี่พัชนีก่อน
อืม
แล้วก็ส่วนมากก็จะไม่มาหาพี่พัชนี
อืม
ก็ไปตามนั่นแหละครับไปตามกรรมแต่คนนี้ไม่เป็นไปตามกรรมของตัวเองเพราะมาหาพี่พัชนีก่อนแล้วอะไรเกิดขึ้นครับ
เออพี่ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเขาไปวางแผน
ไม่ได้มีเวทมนต์คาถาอะไรเหรอ
อ๋อถ้ามีเวทมนต์พี่จะมานั่งทำออกรายการของเก่งให้เหนื่อยทำไมพี่ก็นอนอยู่บ้านเสกมันทุกวันเลย ก็รวยไปแล้วอ่ะ
เออใช่
ต้องไม่ต้องไปนั่งทำสวนให้แขนดำแขนด่าง
ตกลงไม่ใช่ไม่ได้ใช้เวทมนต์ช่วยเขาใช่ไหม
คือ
ช่วยอะไร
ลายมือของท่านที่มาหาพี่เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งแต่พี่อ่านให้เขารู้ล่วงหน้าว่าตอนจบนางเอกจะตายดีหรือไม่ดี
ครับ อืม อ๋ออ่ะ ถามนิดหนึ่ง
อ่า อ่า
คนนี้คนนี้ที่พี่บอกว่าแตกต่างกับคนทั่วไปคือว่าเขาเขากว้างกว่าแสดงว่าเขาจะมาถึงอายุก่อนใช่ไหมถ้า
อ่าถึงก่อนคนนี้ประมาณสามแปดก็เจอแล้ว
อ๋อสามแปดแต่ก็แสดงว่าเขามาเขามาหาพี่ประมาณเท่าไหร่สามเจ็ด
อายุสามสิบเจ็ด
อ๋ออีกหนึ่งปีจะยังถึงยังเกือบถึงละ
ใช่ อ่า
เอาละครับ
อ่าแต่นี้เรามาดูนะ
ผลเป็นยังไงไม่ได้ใช้เวทมนต์นะฮะแต่ช่วยท่านได้ยังไงอ่ะ
อ่าแต่นี้โอเค โอเคผมจะไปลงทุน
ครับ
อ่าซื้อที่
อืม
นะคะ พี่บอกว่า คุณทำธุรกิจอะไรเขาบอกผมทำหลายอย่าง
ครับ
ธุรกิจโรงงานอะไรก็ทำ บอกระหว่างซื้อที่ ก็โอเคดวงคุณจะต้องเสียเงินเห็นไหมฮะเสาย้ายตรงนี้
ครับ
นะคะแล้วก็คนนี้เขาตกประมาณแค่ปีเดียวที่เสียเท่านั้นหลังจากนั้นขึ้นแล้ว
อืม
นะคะพี่ก็บอกว่าถ้าคุณทำโรงงาน ขยายธุรกิจโรงงานดีไหมปกติเส้นใจนี้ไม่ขยายแต่ทำไมขยายเพราะเขา
ครับ อ๋อ
เสียแค่ปีเดียวพี่บอกเอาถ้าคุณไปทำโรงงานคุณหวังผลตอบแทนเท่าไหร่ผมหวังสามปีพี่ให้ปีเดียวเขาแฮปปี้เขาบอกเป็นไปได้ไงบอกไปทำ
อ๋อ อืม
แล้วเดี๋ยวออเดอร์จะเข้า
อ๋อ
นะคะ
อืม
และผมเล่นการเมืองได้ไหม
เออ
ถ้าคุณจะเล่นการเมืองได้แต่ว่าต้องให้พ้นเส้นนี้ไปก่อนไปเล่นอีกปีหนึ่งปีกว่าๆเนี่ยตอนนี้หนึ่งปีไปเล่นอีกปีครึ่ง
อ๋อ สามเจ็ด ก็ไปเล่นสักสามเก้า
ให้เลยเส้นนี้ไป
สามแปดสามเก้าไป
อ่าถ้าเล่นตอนนี้เป็นไงเดี๋ยวคุณก็
เดียง
โดนน็อก
ใช่ไหมสามเจ็ดสามแปด
นะแต่คนนี้ของเขาเนี่ยโดนตัดแป๊บเดียว
อ๋ออ๋อ
แต่ถ้าเขาไปเล่นการเมืองช่วงนี้เขาต้องแก้ปัญหาหนักเป็นระยะเวลาหนึ่งปีฉะนั้นฉะนั้นก็ต้องดูว่าเขาจะลงสมัครเมื่อไหร่ถ้าลงก็ต้องเข้าเส้นนี้แต่ตรงนี้ลงไม่ได้
อืม อ๋อ อ๋อจังหวะจังหวะลงก็สำคัญ
อ่าจังหวะ อ่าแต่ลายมือเขาขาดมันเร็วฉะนั้นที่ว่าบางคนไม่รู้ตัวลายมือขาดถ้าถามว่าตายโหงไหม ถ้าบางคนเนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินมาทำธุรกิจแล้วหนึ่งปีกว่าๆเนี่ยหมุนไม่ทันมันก็ตายโหงเนี่ยคือฆ่าตัวตายไง
จังหวะนั้น คือจังหวะนั้นพอดี
จังหวะนั้นพอดี
โดนแบบคือโดนโดนหนักเลยว่างั้นอ่ะ
โดนหนักเลยคือทุ่มหมดไง
อ๋อ
แล้วหนึ่งปีถ้าหมุนไม่ทันนะเปิดโครงการแล้วหวังเอาเงินตรงนั้นเนี่ยเหมือนกับบางคนเนี่ยเป็นหนี้อยู่แล้ว
ครับครับครับ
ต้องการเอาโครงการนี้เอาหนี้มาใช้หนี้หมุนไม่ทัน
อืม อื
นะ
ม
ฉะนั้นก็ถึงบอกนะคะว่าเส้นใจมันไม่เคยปราณีใครเพราะว่ามันตัดเนินอะไรบ้างเอาไปดูก่อนนะตัดฐานะ เครดิตเสีย
ครับ
ธุรกิจเสีย
ครับ
การเงินไม่ถือว่าดี
อืม
นะคะตัดอาทิตย์ระวังเรื่องคดีความ
อืม
นะคะคดีความเกิดแล้วพ่ายแพ้
อืมครับ
ตัดเสา งานเสีย
อืม
นะคะงานเสียงานเสียฐานะเสียตัด พฤหัสชื่อเสียงในวงสังคมเมื่อจุดยุไปถึงบางคนเนี่ย
อืม
ย้อนขึ้นมาสองปีสามปีแก้ปัญหาแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะคะ ไม่ไหวแน่ถ้าเปิดไปเล่นนะคะเหนื่อย ถ้าเปิดเล่นการเมืองเหนื่อย
ครับ เมื่อต้องการทำธุรกิจหรือต้องการทำอะไรบางอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตท่าน
อืมอืม
ควรจะมาปรึกษาพี่พัชนี
โอเคค่ะคลิปนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวก็ได้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณ
สวัสดีครับ